คุณเคยเห็นคลิปหนึ่งเพียงไม่กี่วินาที แล้วมันกลับฝังอยู่ในหัวคุณทั้งวันไหม คลิปที่ไม่ได้มีเสียงดนตรีไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรหวือหวา แต่กลับทำให้หัวใจคุณเต้นแรงกังวลสงสัย และอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น นั่นแหละ คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ เพราะทุกอย่างเริ่มต้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ กลางเช้าธรรมดาธรรมดาที่ไม่ควรมีอะไรพิเศษ แต่กลับกลายเป็นวันที่ทั้งสนามบิน หยุดนิ่ง เพราะคนไทยคนหนึ่งทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมด เช้าวันนั้นแสงอาทิตย์ลอดผ่านผนังกระจกสูงของสนามบิน สะท้อนลงบนพื้นกระเบื้องอย่างแวววาว ผู้คนเดินขวักไขว่ลากกระเป๋าใบหน้าเต็มไปด้วยจุดหมายของตัวเอง ไม่มีใครสนใจใครเป็นพิเศษ แต่ท่ามกลางความวุ่นวายนั้น มีชายไทยคนหนึ่งยืนเงียบๆ ไม่แสดงสีหน้า ไม่มีกระเป๋า ไม่เหมือนผู้โดยสาร ไม่เหมือนพนักงาน ไม่เหมือนใครทั้งนั้น เขายืนนิ่ง จ้องไปยังจอผู้โดยสารขึ้นเครื่อง ก่อนจะทำสิ่งหนึ่งลงไป สิ่งที่ทำให้ทั้งสนามบินต้องหยุดหายใจ เช้าวันนั้นอากาศแปลก ภายนอกฟ้าสีครามสวยงาม แต่ในสนามบินกลับรู้สึกเย็นจนสถาน ทั้งที่แอร์ก็ไม่แรงกว่าปกติ เหมือนความเย็นนั้นไม่ได้มาจากเครื่องทำอากาศ แต่มันมาจากบางอย่าง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนหนึ่งหรี่ตาดูชายแปลกหน้าที่กำลังยืนอยู่ เขาสะกิดเพื่อน Hey, look at that guy. เพื่อนของเขามองตาม ขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัว Is he okay? He looks weird. ไม่ใช่แค่เขาสองคน ผู้คนเริ่มสังเกตเห็น ทีละคน สองคน สิบคน จนบางจุดของโถงผู้โดยสารเริ่มมีคนหยุดเดินเพราะรู้สึกอึดอัด ชายคนนั้นยืนนิ่ง ในมือของเขาถือกระดาษใบหนึ่ง เก่า หยับ เหมือนเก็บไว้นานหลายปี เขาหายใจช้า สม่ำเสมอ เหมือนคนที่กำลังเตรียมใจทำบางอย่าง แต่ก่อนที่ใครจะทำอะไร เขาก็ก้าวเท้าหนึ่งก้าวไปข้างหน้า แค่ก้าวเดียว แต่เหมือนโลกเปลี่ยนไป ลมหายใจของผู้คนในละแวกนั้น หยุด ชื่อของเขาคือคิมหัน ชายอายุประมาณ สามสิบ ต้นๆ ใบหน้าธรรมดาแต่มองครั้งแรกแล้วรู้สึกเศร้าอย่างประหลาด เหมือนชีวิตเขาเคยหนักมาก่อน หนักจนไม่เหลือแววแปลกใจต่อโลกใบนี้อีกแล้ว เขาเป็นคนที่ถ้าคุณเดินผ่านบนถนน คุณจะไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำว่าเขาอยู่ตรงนั้น เพราะเขาแทบไม่มีอะไรโดดเด่น นอกจากความเงียบที่สะท้อนแปลกๆ แต่วันนี้เขาไม่ได้เป็นคนธรรมดา เขามายืนอยู่ที่สนามบิน มือกำกระดาษแผ่นนั้นแน่น กระดาษที่เขาเฝ้ารอให้ถึงวันนี้ วันที่เขาจะทำสิ่งหนึ่ง สิ่งที่เขาเก็บไว้ในใจมาตลอด สิบสอง ปี เขามองขึ้นไปบนจอผู้โดยสารอีกครั้ง ดวงตาสั่นไหวเพียงเสี้ยววินาที เหมือนกำลังสู้กับความกลัวบางอย่าง รายชื่อเที่ยวบินยาวเป็นหางว่าว มีทั้งโตเกียว โซล ซิดนีย์ แฟรงก์เฟิร์ต แต่เที่ยวบินหนึ่งทำให้เขาใจเต้นแรง Flight เจ แอล เจ็ดศูนย์แปด โตเกียวเนริทันเวลาออกเดินทาง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที สถานะเปิดให้เช็คอิน ชายต่างชาติที่ดูอยู่ห่างๆกระซิบกับเพื่อน "That guy is crying or is he?" เพื่อนตอบ "No, not crying. His face looks different และ he is remembering something." คิมหันสูดหายใจลึก ใบหน้าของเขาไม่แสดงอารมณ์ แต่ดวงตาไม่โกหก เขากำลังกลัว อย่างที่เขาไม่เคยกลัวมาก่อนในชีวิต แล้วเขาก็ก้มมองกระดาษในมือ บนกระดาษนั้น มีแค่ประโยคเดียว เจอกันที่โตเกียว สิบสอง ปีให้หลัง ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีลายเซ็น มีแค่ลายมือเล็กๆ ที่เขาจำได้ขึ้นใจ ลายมือของคนที่เขาไม่คิดว่าจะได้เจออีกแล้วในชีวิต สิบสอง ปี มันนานพอที่จะทำให้เมืองเปลี่ยน คนเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยน แต่เขาไม่เคยลืม ไม่เคยปล่อยไป ไม่เคยตัดใจ เขาไม่เคยบอกใคร แม้แต่คนสนิทของเขา ว่าเขารอคนคนหนึ่งมาตลอด รอวันที่เขาจะได้เจออีกครั้ง เพราะเขาไม่มีโอกาสบอกในวันนั้น วันที่ทุกอย่างพัง ในแบบที่เขาไม่ทันตั้งตัว เขาเงยหน้า มองไปยังโซนเช็คอิน แต่ยังไม่ก้าวไป เหมือนมีอะไรบางอย่างขวางเขาไว้ ผู้โดยสารรอบๆเริ่มเอะใจ บางคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย บางคนกระซิบถามกันว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร บางคนคิดว่าเขาอาจเป็นคนเมา บางคนคิดว่าเขาอาจเป็นผู้ก่อเหตุ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ความจริงเรียบง่ายกว่านั้น แต่หนักหนากว่ามาก เขาแค่ กลัวว่าจะไปไม่ทัน กลัวว่าบางอย่างที่เขาควรเจอ จะหายไปอีกครั้ง เหมือนเมื่อ สิบสอง ปีก่อน เขากำมือแน่น หลับตา สูดลมหายใจลึก เหมือนกำลังตัดสินใจว่าจะกระโดดลงจากผา ทั้งที่ไม่รู้ว่าข้างล่างมีน้ำหรือพื้นแข็ง แล้วเขาก็ก้าวออกไปอีกก้าว ก้าวที่เหมือนจะพาเขาไปหาความจริง หรือพาเขากลับไปสู่ความเจ็บปวดอีกครั้ง แต่ก่อนที่เขาจะเดินไปถึงเคาน์เตอร์เช็คอิน เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงเดียว แต่เหมือนทำให้ทั้งสนามบินหยุด คิมฮัน เขาหยุดนิ่ง ร่างกายแข็งค้าง เสียงนั้น เขาจำได้ มันเป็นเสียงที่เขาอยากได้ยินที่สุด แต่ก็กลัวที่สุดในเวลาเดียวกัน เขาหันกลับไปอย่างช้าๆ กลัวว่าเสียงนั้นอาจเป็นแค่ภาพลวงตา หรือความหวังที่เขาสร้างขึ้นมาเอง แต่ไม่ เธออยู่ตรงนั้น ผู้หญิงคนหนึ่ง อายุประมาณสามสิบปลาย ผมยาวสลวย ใบหน้าที่เขาจำได้ทันทีแม้จะผ่านไปสิบสองปี เธอยืนอยู่ห่างออกไปไม่กี่ก้าว มือกำโทรศัพท์แน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนเกินกว่าจะอธิบายได้ คิมหันหายใจไม่ออกชั่วขณะ เหมือนหัวใจถูกบีบจนเจ็บ เธอ คือคนที่เขารอมาสิบสองปี ผู้หญิงชื่อเมษา เมษายืนมองเขา เหมือนพยายามกลั้นอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นน้ำตา หรือคำพูดที่อยากพูดมาตลอดสิบสองปีเช่นกัน ผู้คนรอบข้างเริ่มถ่ายคลิป เริ่มซุบซิบ เริ่มถอยหลังให้ทั้งสองคนมีพื้นที่ เพราะทุกคนสัมผัสได้ว่า นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ธรรมดา คิมหันอยากเดินเข้าไปหา แต่ขาเขาไม่ขยับ ใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุหน้าอก เมษา เขาเรียกชื่อเธอเบาๆ เสียงสั่น แต่ชัดเจนพอให้เธอได้ยิน เธอสูดหายใจ ยิ้มจางๆที่เต็มไปด้วยความเศร้า เรานึกว่าคุณจะไม่มาแล้ว คิมหันก้มลงมองกระดาษในมือ ผมเกือบไม่มา ทำไมล่ะ เขาไม่ตอบทันที เพราะคำตอบนั้น มันเจ็บเกินกว่าเขาจะพูดต่อหน้าคนมากมาย ผมกลัวคุณไม่มาเหมือนกัน เมษาหยุด ค่อยๆเดินเข้าใกล้ทีละก้าว ผู้คนรอบข้างเบี่ยงตัวหลบโดยอัตโนมัติ อย่างกับซีนภาพยนตร์ที่ทั้งโลกหายไป เหลือเพียงสองคนนี้ที่เดินเข้าหากัน เมื่อเธออยู่ในระยะเพียงสองก้าวจากเขา เธอหยุด มองหน้าเขาตรงๆ สิบสองปียาวมากนะคิมหัน เขาพยักหน้า ยาวจนผมคิดว่าคุณคงลืมไปแล้ว เธอส่ายหัว ช้าๆ บางอย่างคนเราไม่มีวันลืม เขาอยากถามว่าบางอย่างนั้นคืออะไร แต่ปากพูดไม่ออก เธอมองกระดาษในมือเขา แล้วถามเบาๆ คุณยังเก็บมันไว้อยู่เหรอ เขามองกระดาษ หยับ เก่า แต่ยังอยู่ครบ ใช่ผมไม่เคยทิ้ง เธอหลับตา เม้มปาก เหมือนกำลังต่อสู้กับความเจ็บปวดบางอย่าง แต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไร เสียงประกาศของสนามบินก็ดังขึ้น ผู้โดยสารสำหรับเที่ยวบิน เจ แอล เจ็ดศูนย์แปด โตเกียวนาริตะ กรุณาไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินได้ในขณะนี้ค่ะ เสียงนั้นทำให้คิมหันและเมษามองหน้ากัน ทั้งคู่ต่างรู้ว่า เวลาหมดแล้ว เมษายิ้มเจือน ฉันต้องไปแล้ว หัวใจเขาตกลงเหวทันที เขาแทบพูดไม่ออก คุณกำลังไปโตเกียวเหรอ เธอพยักหน้า ใช่ ไปทำไม เธอไม่ตอบ แต่ดวงตาของเธอ เต็มไปด้วยความลับ คิมหันรู้ทันทีว่า เหตุผลที่เธอไปโตเกียว ไม่ใช่เพราะงาน ไม่ใช่เพราะท่องเที่ยว ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่ เธอซ่อนอะไรบางอย่าง และสิ่งนั้นทำให้เขาหนักใจอย่างบอกไม่ถูก เมษาเอื้อมมือออกมา แตะที่กระดาษในมือเขาเบาๆ ขอบคุณนะที่ยังมา เขาถาม แล้วหลังจากนี้ล่ะ เธอยิ้มเศร้า ไม่รู้เหมือนกัน เสียงรอบตัวค่อยๆหายไป เหมือนโลกเงียบลงเพื่อให้สองคนนี้ได้ยินกันชัดขึ้น คิมหันอยากรั้งเธอ อยากถามว่าเกิดอะไรขึ้น อยากถามว่าสิบสองปีที่ผ่านมา ทำไมเธอถึงติดต่อเขา ทำไมเพิ่งกลับมา ทำไมถึงเรียกเขามาเจอวันนี้ แต่เขาถามไม่ได้ ไม่ใช่เพราะไม่กล้า แต่เพราะดวงตาของเธอบอกว่า ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ เธอหันหลัง เตรียมจะเดินไปยังเช็คอิน เขายืนมอง หัวใจเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองส่วน เมษาเดินไปได้เพียงสามก้าว ก่อนที่เธอจะหยุด เธอหันหลังกลับมา มองเขาอีกครั้ง เหมือนจะพูดบางอย่าง แต่ยังไม่ทันที่เธอจะพูด เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลังคิมหัน เสียงที่ทำให้เมษาหน้าซีดทันที เสียงที่ไม่ควรเกิดขึ้นในสนามบิน เสียงตะโกนว่า หยุดตรงนั้น ทุกคนหันขวับ เสียงตะโกนดังก้องไปทั่วโถงสนามบิน จนเจ้าหน้าที่หลายคนเริ่มวิ่งเข้ามา คิมหันหันกลับไป เห็นชายสองคนวิ่งเข้ามา ใส่เสื้อคลุมสีเข้ม หน้าตาตึงเครียด ไม่ใช่ตำรวจสนามบิน แต่ก็ไม่ใช่คนธรรมดา พวกเขาพุ่งตรงมาที่เขา เมษาหน้าซีด ตาเบิกกว้าง คิมหัน เขาตกใจ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าคนพวกนี้เป็นใคร และทำไมถึงวิ่งเข้ามาหาเขา ผู้โดยสารแตกตื่น บางคนวิ่งหนี บางคนถ่ายคลิป แต่ทุกสายตาจับจ้องไปที่เขาเพียงคนเดียว เมษาตะโกนอีกครั้ง เสียงสั่นด้วยความกลัวจริงจัง อย่าให้พวกเขาถึงตัวคุณ คิมหันยังไม่ทันได้ถามอะไร ชายคนหนึ่งก็ชักอะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋า ไม่ใช่ปืน แต่เป็นอุปกรณ์ที่ดูเหมือนเครื่องสแกนแบบพิเศษ มีไฟสีฟ้ากระพริบ และลายสัญลักษณ์แปลกๆบนตัวเครื่อง คนรอบข้างยิ่งตื่นตระหนก เจ้าหน้าที่สนามบินเริ่มวิ่งเข้ามากั้นพื้นที่ แต่ชายทั้งสองฝ่าเข้าไปอย่างไม่สนใจใคร พวกเขาตะโกนอีกครั้ง หยุดเดี๋ยวนี้ คุณกำลังละเมิดกฎเวลา คิมหันชะงัก กฎเวลา เขาไม่ทันคิด เพราะในวินาทีนั้น เมษาวิ่งกลับมาหาเขาทันที คว้ามือเขาไว้แน่น เธอพูดเบาๆแต่ชัดเจนมาก คิมหัน ฟังนะเราไม่มีเวลาแล้ว สิ่งที่ฉันกำลังจะบอกคุณ มันจะเปลี่ยนทุกอย่าง เขามองหน้าเธอ สับสน กลัว และเต็มไปด้วยคำถาม เมษาเกิดอะไรขึ้น เธอกัดฟัน มองผู้ชายสองคนนั้นที่กำลังวิ่งเข้ามาใกล้ แล้วหันกลับมามองเขาอีกครั้ง คือว่า แต่เธอยังไม่ทันพูด ชายคนนั้นก็ยกเครื่องสแกนขึ้น เครื่องส่งเสียงดังปี๊ดเหมือนจับสัญญาณบางอย่างได้ ไฟกระพริบสีแดง อย่างรุนแรง เสียงเตือนดังขึ้นทั่วสนามบิน ผู้คนเริ่มกรีดร้อง เมษาดึงมือเขาแน่นขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวที่แท้จริง ฟังฉันนะคิมหัน ถ้าพวกนั้นจับตัวคุณได้ทุกอย่างจบ เขาแทบไม่เข้าใจ ทำไม ผมทำอะไร เธอหายใจแรง มือสั่น แต่บีบมือเขาแน่นขึ้นเรื่อยๆ คุณยังไม่รู้ แต่คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ คุณไม่ควรอยู่ในปีนี้ คุณเข้าใจไหม เขาเหมือนถูกฟ้าผ่า ปีนี้ เมษากลืนน้ำลาย พูดช้าๆ ชัดๆ เหมือนเป็นประโยคที่เธอไม่อยากพูดที่สุดในชีวิต คิมหัน คุณหายไปเมื่อสิบสองปีก่อน ไม่ใช่เพราะคุณหนี ไม่ใช่เพราะคุณจากฉันไป แต่เพราะเสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้ง ผู้ชายสองคนนั้นกระโดดเข้ามาใกล้ในระยะเพียงไม่กี่เมตร เมษาตะโกนใส่หน้าเขาเต็มเสียง คุณหายไปจากเส้นเวลา และในวินาทีนั้น เครื่องสแกนในมือของชายชุดดำ ปล่อยแสงสีฟ้าเจิดจ้าออกมา พุ่งตรงมาที่เขา ทุกอย่างหยุดนิ่ง สนามบินเงียบลงเหมือนโลกหยุดหมุน มีเพียงเสียงหัวใจของคิมหัน ที่เต้นดังจนเขาได้ยินชัดเจนในหัว แสงนั้น มันกำลังจะสัมผัสตัวเขา และทันทีที่มันแตะ ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงปรบมือค่อยๆเบาลงแต่แรงกดดันในอากาศกลับเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เพราะทุกสายตายังจับจ้องไปที่คีริน ชายไทยธรรมดาที่ตอนนี้กลายเป็นจุดศูนย์กลางของเวทีโลกแบบที่เขาไม่ได้ตั้งใจแม้แต่นิดเดียว เขาไม่ได้แค่ขอความเป็นธรรมจากกาดต่างชาติ เขาทำต่อหน้าผู้นำสิบประเทศ มันคือฉากที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่า จะเกิดขึ้นที่งานสุดทางการแบบนี้ ตอนนั้นเอง ผู้หญิงในชุดสูทสีกรมท่าจากสำนักนายกเดินเข้ามา ใบหน้าเธอนิ่งแต่ในตาขึงเหมือนคนกำลัง คิว เอ ความเสียหายระดับชาติ เธอพูดกับคีรินแบบตรงๆ ไม่มีคำหวานไม่มีการปลอบไม่มีการทำตัวพองามอะไรทั้งนั้น เธอเปิดบทสนทนามาด้วยการฟาดคำถามหนักๆใส่เขาทันที คุณรู้ตัวไหมว่าคุณเพิ่งทำให้ทุกสายข่าวหันกล้องมาหาคุณแทนผู้นำ คีรินหน้าเชิดขึ้นเล็กน้อยแต่ยังยิ้มบางๆแบบคนที่ไม่คิดจะถอย ผมรู้ครับ แต่สิ่งที่กาดทำมันไม่ถูกต้อง เธอกัดฟัน คนคุมงานระดับประเทศไม่ชอบคนที่ทำให้สคริปต์ของงานพัง แต่นั่นคือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ แต่ก่อนที่เธอจะตอบ เสียงภาษาอังกฤษเข้มๆดังขึ้นจากด้านหลัง Let him speak เสียงนั้นเป็นของผู้หญิงราวอายุ สี่สิบห้า ปีคนผิวเข้มผมสั้น บุคลิกคมสุดๆแบบคนที่พร้อมเป็นประธานบริษัทข้ามชาติได้ทันที ทีมงานทั้งหมดชะงัก รวมถึงคีรินด้วย เพราะผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือมาดามเอวาวิลเลอร์ เอลวิลเลอร์ ประธานสภาสิทธิมนุษยชนแห่งเอเชียแปซิฟิก คนที่สื่อทั้งภาคพื้นเอเชียจับตาแบบทุกลมหายใจ เธอเดินเข้ามาตรงหน้าเขา มองเขาตรงๆไม่มีหลบไม่มีปรุงแต่ง แล้วพูดคำที่ทำให้ทั้งงานสะเทือนทั้งระบบ Thailand needs people like you ประเทศไทยต้องการคนแบบคุณ กล้องทุกตัวหันขวับมาที่พวกเขา มาดามเอวาเป็นคนที่สื่อไม่เคยได้เสียงสดในงานแบบนี้มาก่อน เธอขึ้นชื่อว่าพูดยากไม่ให้สัมภาษณ์พร่ำเพรื่อ แต่ตอนนี้เธอกลับเลือกคีรินเป็นคนแรกที่เธอเปิดบทสนทนากลางงานระดับประเทศ เขารู้ว่า นี่มันกำลังจะเป็นไวรัลโลก และเขาไม่สามารถถอยได้แล้ว คุณชื่ออะไร เธอถาม คีรินครับ อายุเท่าไหร่ ยี่สิบแปด ครับ มาดามเอวาหัวเราะเบาๆแบบคนเห็นของล้ำค่า เธอหันไปพูดกับรัฐมนตรีของประเทศหนึ่งที่ยืนใกล้ๆ T W E N T Y I G H T Perfect age for a leader who isn't scared ยี่สิบแปด อายุที่เหมาะกับผู้นำที่ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น คำว่า leader ทำให้คีรินสะดุด เขาไม่ได้คิดไกลขนาดนั้น เขาแค่ปกป้องผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งที่โดนกาดต่างชาติผลักจนเซ เพราะเดินผิดเลนช่อง วี ไอ พี แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องระดับภูมิภาค แล้วมาดามเอวาก็ก้าวเข้าใกล้เขาอีกหนึ่งก้าว ผู้สื่อข่าวยกไมค์ขึ้นเป็นกำแพง แฟลชเริ่มทำงานแบบติดๆ ทีมงานวิ่งวุ่นควบคุมสถานการณ์ แต่ไม่มีใครกล้าแทรกการสนทนาของเธอ เธอพูดช้าๆ ชัดๆ แบบตั้งใจให้โลกได้ยิน If more Southeast Asians spoke up like you, this region would change. ถ้าคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างคุณกล้าพูดมากกว่านี้ ภูมิภาคนี้จะเปลี่ยนไปเยอะเลย คีรินเงียบ เขาไม่ได้คาดหวังว่าการปกป้องคนเดียว จะกลายเป็นการเมืองระดับโลกขนาดนี้ แต่ก่อนที่เขาจะตอบ มีคนวิ่งเข้ามาแทรกอย่างเร่งด่วน ชายไทยในชุดสูทสีดำหน้าตาตื่นรนวิ่งเข้ามาแล้วพูดกับคีรินแบบไม่อ้อมค้อม คุณคีริน เกิดเหตุแล้วครับ กลุ่มทัวร์ที่คุณช่วยปกป้องตอนนั้น หายตัวไปหนึ่งคน คีรินชะงัก มาดามเอวาหยุดหายใจหนึ่งจังหวะ ทีมงานรอบข้างเริ่มแตกตื่นทันที คีรินขมวดคิ้ว หายไปที่ว่านี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ โดยเฉพาะในงานระดับผู้นำหลายชาติ เขาถามทันที หายไปยังไง หายไปที่ไหน ชายคนนั้นพูดเสียงสั่น กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ แต่คุณต้องไปดูด้วยตัวเองครับมันแปลกมาก คีรินหันไปทางมาดามเอวา เธอพยักหน้าให้เขาไป แต่ก่อนจะปล่อยเขาโดนเธอพูดทิ้งท้ายแบบกึ่งลับแต่กึ่งเตือน คุณคีริน เรื่องนี้มันไม่ใช่อุบัติเหตุหรอก Be careful who is watching you. ระวังด้วยว่า ใครกำลังจับตาคุณอยู่ และนั่นคือวินาทีที่คีรินรู้ตัวว่า เขาอาจจะก้าวเข้าไปในปัญหาที่ใหญ่เกินกว่าที่เขาคิด ไม่ใช่แค่เรื่องกาดต่างชาติ ไม่ใช่แค่เรื่องผู้หญิงที่ถูกผลัก ไม่ใช่แค่เรื่องไวรัลแต่เป็นเรื่องที่คนหาย ในงานที่มีระบบรักษาความปลอดภัยระดับประเทศ และคนที่หาย คือหนึ่งในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เขาช่วยในตอนแรก แต่ยังไม่จบ เพราะเมื่อเขารีบเดินตามทีมงานไปยังห้องควบคุม คีรินเปิดประตูเข้าไป จอหลายสิบจอกำลังฉายภาพจากทั่วสนามบิน แล้วเจ้าหน้าที่ส่องนิ้วไปที่จอหนึ่ง ภาพซูมชัด เป็นผู้หญิงอายุประมาณหกสิบกลุ่มเดียวกับที่เขาช่วย แต่เธอไม่เดินหลง ไม่ใช่หลุดกลุ่ม ไม่ใช่เดินผิดทาง เธอเดินเข้าไปในประตูที่เขียนว่า Authorized Personnel Only ห้ามบุคคลภายนอกเข้า แล้วเธอก็หายไปเฉยๆ ไม่มีเจ้าหน้าที่ ไม่มีการ์ด ไม่มีใครเรียกเธอ ไม่มีใครเปิดประตูให้ เหมือนเธอรู้รหัสเข้าอยู่แล้ว คีรินอ้าปากเล็กน้อย นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติ เขาถามด้วยเสียงต่ำ นี่มันอะไร เจ้าหน้าที่ส่ายหน้า เหงื่อแตกซึมทั้งที่แอร์เย็นจัด คุณต้องดูคลิปจากอีกมุมครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงไม่กล้าแตะคดีนี้ คีรินเม้มปาก และนั่นคือจังหวะที่เจ้าหน้าที่กดปุ่มเปิดคลิปจากมุมอื่น ภาพที่ปรากฏทำให้คีรินเย็นวาบไปทั้งกระดูกสันหลัง ห้องควบคุมเต็มไปด้วยความเงียบ กล้องวงจรปิดฉายภาพจากมุมใหม่ ภาพที่ไม่ควรเกิดขึ้นในสนามบินระดับประเทศไหนบนโลกด้วยซ้ำ ภาพนั้นคือ ผู้หญิงวัยหกสิบที่คีรินช่วยไว้ เดินเข้าประตูเจ้าหน้าที่โดยมีชายชุดดำสองคน โค้งศีรษะให้เธอก่อนเปิดทางให้ คีรินขมวดคิ้วทันที ไม่ใช่การลักพาตัว ไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่ใช่หลงทาง นี่มันเหมือน เธอเป็นคนในระบบมาก่อน แต่เธอเล่นบทนักท่องเที่ยวหลงทาง ได้เนียนจนคีรินเชื่อสนิท และตอนนั้นความจริงก็กระแทกเขาอย่างแรง นี่ไม่ใช่เรื่องที่ฉันเข้าใจได้จากคลิปเดียวแล้ว เจ้าหน้าที่คนไทยถอนหายใจลึก เหมือนแบกความลับหนักๆไว้ในอกมานาน เขาพูดเสียงเบาแต่ชัด ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่นักท่องเที่ยวธรรมดา เธอคืออดีตที่ปรึกษาระดับสูงของหน่วยข่าวกรองยุโรปครับ คีรินยืนนิ่ง นี่มันเดินไปไกลเกินเหตุการณ์ในตอนแรกมากเกินไปแล้ว แต่เจ้าหน้าที่พูดต่อแบบปล่อยระเบิดลูกใหญ่กว่าเดิม และเธอกำลังทดสอบสนามบินสุวรรณภูมิว่า ยังมีคนไทยดีๆ ที่จะกล้ายืนหยัดกับความไม่ถูกต้องอยู่ไหม คีรินหายใจสะดุด เขาตะโกนถามทันที แล้วทำไมต้องหลอกกันแบบนี้ เจ้าหน้าที่ตอบด้วยน้ำเสียงที่ทำให้ทั้งห้องหยุดหายใจ เพราะเธอเห็นคุณในคลิปก่อนหน้าอยู่แล้ว และต้องการพิสูจน์ว่าคุณช่วยคนด้วยหัวใจจริง หรือเพราะกลัวกล้อง คีรินนิ่งค้าง นี่หมายความว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นถูกจัดขึ้นเพื่อทดสอบน้ำใจของเขา ไม่ใช่ทดสอบระบบ ไม่ใช่การเมือง ไม่ใช่การสร้างดราม่า แต่เพื่อดูว่า ประเทศไทยยังมีคนที่กล้าทำในสิ่งถูกต้อง โดยไม่ต้องมีผลประโยชน์อยู่ไหม มาดามเอวาเดินเข้ามาตอนที่เขากำลังสับสนพอดี เธอเห็นคลิปทั้งหมดผ่านหน้าจอนอกห้อง เธอวางมือลงบนไหล่เขา ไม่ใช่ด้วยอำนาจ แต่ด้วยความจริงใจ คีริน ในโลกที่คนส่วนใหญ่เลือกเงียบคุณเลือกยืนขึ้น ประเทศไทยไม่ได้ต้องการคนดัง แต่ต้องการคนที่กล้าทำดีๆโดยไม่ต้องมีคนเห็น เขาไม่รู้จะตอบอย่างไร แต่รู้เพียงอย่างเดียว หัวใจเขารู้สึกหนักและอุ่นพร้อมกัน หนักจากความจริงที่เพิ่งรู้ อุ่นเพราะเขาได้รับการยืนยันว่าการกระทำของเขามีความหมายจริงๆ มาดามเอวายิ้มบางๆแล้วพูดปิดเรื่องทั้งหมด โลกโซเชียลอาจชอบดราม่า แต่ประเทศไทยจะเติบโตจากคนธรรมดาที่มีความกล้าแบบคุณ จากนั้นเธอประกาศต่อหน้าเจ้าหน้าที่ทุกคน ชายคนนี้ควรได้รับเกียรติไม่ใช่การตำหนิ เจ้าหน้าที่ทั้งหมดโค้งศีรษะให้คีริน แม้แต่หัวหน้าความปลอดภัยยังเดินเข้ามาขอโทษด้วยตัวเอง คีรินยกมือไหว้เบาๆ และพูดเพียงประโยคเดียวที่ทำให้คนทั้งห้องนิ่ง ผมไม่ได้เก่งอะไร ผมแค่ไม่อยากเห็นคนแก่โดนผลักต่อหน้าต่อตา คีรินเดินออกจากห้องควบคุม ไม่ใช่ในฐานะฮีโร่ ไม่ใช่ไวรัล แต่ในฐานะคนธรรมดาที่ทำดี โดยไม่ต้องรอเสียงปรบมือ แสงอาทิตย์ยามบ่ายส่องเข้ามาที่โถงผู้โดยสาร เขาหยุดยืนมองผู้คนเดินผ่านไปมา เสียงของมาดามเอวาดังก้องในหัว ประเทศใดจะดี ขึ้นอยู่กับคนธรรมดาที่ไม่ยอมแพ้ต่อความไม่ถูกต้อง คีรินยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มดัง แต่เป็นยิ้มที่รู้ว่า บางครั้งการทำสิ่งเล็กๆด้วยใจจริง ก็เปลี่ยนระบบทั้งประเทศได้ และเรื่องราวของเขาก็จะถูกเล่าต่อไป ไม่ใช่เพราะดราม่า แต่เพราะความดีจริงๆยังคงมีค่าเสมอ